ไม่เลนหกเริ่มกี่โมงนะมันมีเวลาบอกปะ
น่าจะ
แต่เราได้แคตตาล็อก เลนห้า ไม่รู้อ่ะประมาณในแคตตาล็อกมันเขียนว่าประมาณกี่โมง โดนอีกแล้วแน่เลย ปกติกี่โมง ครึ่ง พี่ชายบอกว่ามันมีเวลาบอก เลนหกอะนะ เพราะว่าปกติรถจะเสร็จเลนห้าก่อนใช่ไหมแล้วก็เลนหกพี่ชายบอกว่าไม่มีเวลาบอกก็เลยเดินมาถามว่า ในเว็บมันเท่าไหร่วะ ในเว็บก็10:30เหมือนกัน
คือเลนห้าสิบครึ่งเลนหก เลนหกประมาณ บอกว่าในแคตบอกลูกค้าว่าในแคตตาล็อกมันเขียน10:30เดี๋ยวนึงขอให้
ค่ะ ต่อกันนะคะคันที่ 35 นิสสันทีน่าไปจดทะเบียน 2004 1,800 ซีซีออโต้ป้ายทะเบียนขอไข่ทอทงค่ะ 1345หมดภาษีวันที่ 8 มิถุนายน 2567 ประมูลภาพรถจอดสต็อกอุดรธานีไม่มีแวดรถขับเคลื่อนไม่ได้ช่วงล่างเป็นสนิมค่ะ ขายตามสภาพไม่รับผิดชอบการโอนไม่รับคืนทุกกรณีบัตรประชาชนหมดอายุวันที่ 24 เดือน 2 ปีคศ 27 ค่าบริการอื่น 100 บาทนะคะ เปิดประมูลค่ะ 24,000 บาทขายเลย ราคานี้รับได้เปิดราคาเชิญค่ะมีไหมคะ 24,000 ราคานี้ 24,000 บาทไม่รับผ่านค่ะที่ 1 ฝากราคาเสนอราคาเชิญได้ไหวเท่าไหร่สามารถแจ้งได้ 24,000 บาทไม่รับผ่านค่ะที่ 2 24,000 บาทไม่รับผ่านค่ะที่ 3 ค่ะ ต่อไปเชิญค่ะ 36 Toyota Corolla ติดทะเบียนจดทะเบียน 2,900 ซีซีออโต้ป้ายทะเบียนขอไข่ขอไข่ 2004 หมดภาษีวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ประมูลภาพรถจอดสต็อกอุดรธานีไม่มีแวตรถขับเคลื่อนไม่ได้ไดชาร์จไม่ไดสตาร์ทไม่ทำงานนะคะ ขายตามสภาพ ไม่รับผิดชอบการโอนทุกกรณีนะคะ ไม่รับผิดชอบไม่รับคืนทุกกรณีบัตรประชาชนหมดอายุที่ 16 เดือน 2 ปีคศ 29 ค่าบริการอื่น 100 บาท เปิดประมูลคันนี้ 44,000 บาทขาย ราคานี้รับได้เปิดราคาเชิญค่ะมีไหมคะ 44,000 บาทไม่รับผ่านค่ะที่ 1 ฝากราคาเสนอราคาเชิญได้ มีไหมคะรับได้เปิดราคาเชิญค่ะ 44,000 บาทไม่รับผ่านค่ะที่ 2 ฝากราคาเสนอราคาเชิญได้นะคะ 44,000 บาทไม่รับผ่านค่ะที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะรถลำดับที่ 37 อีซูดีแม็กปีจดทะเบียน 2019 ให้ยพันเข้าราซีซีแมนนวลป้ายทะเบียนค่ะ2รถพอสำเภาค่ะ 931หมดภาษีวันที่ 9 เมษายน 2569 ประมูลภาพร้านรถจอดสต็อกหาดใหญ่รถขับเคลื่อนไม่ได้ขายตามสภาพเร่งไม่ขึ้นแบตเตอรี่เสื่อมไฟเครื่องยนต์โชว์สีไม่ตรงไม่มีใบเปลี่ยน ผู้ซื้อดำเนินการเองค่ะค่าขนย้าย 1,500 บาท ค่าบริการอื่น 100 บาท แวต 7% เปิดประมูลคันนี้ 210,000 บาทหายเลย ราคานี้รับได้เปิดราคาเชิญค่ะมีไหมคะ 210,000 210,000 บาทไม่รับผ่านคันที่ 1 ฝากราคาเสนอราคาเชิญค่ะไว้เท่าไหร่สามารถแจ้งได้ 210,000 บาทไม่รับผ่านคันที่ 2 มีไหมคะมีรับไหม 210,000 บาทไม่รับผ่านคันที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะลำดับที่ 38 38คันนี้โตโยต้าติดค่ะปิดจดทะเบียน 2008เครื่องยนต์1,640 manual ป้ายทะเบียนกไก่ททงค่ะ9353เมื่อประสิทธิ์วันที่ 31 ตุลาคม 2568 ประมูลภาพรถจอดสต็อกสกลนครไม่มีแวตรถขับเคลื่อนไม่ได้รถเคยเป็นแท็กซี่ ช่วงล่างแชสซีเป็นสนิมรถเคยติดแก๊สมาไฟเครื่องยนต์โชว์ความร้อนขึ้นขายตามสภาพไม่รับผิดชอบการโอนไม่รับคืนทุกกรณี เปลี่ยนสีมาลงเล่มแล้วคัดใบคู่มือทะเบียนใหม่เล่มทะเบียนเดิมชำรุดบัตรประชาชนหมดอายุวันที่ 16 เดือน 7 ปีคศ 29 ค่าบริการอื่น100 บาท เปิดประมูลค่ะ 36,000 บาทขาย 36,000 ราคานี้ขายให้รับได้เปิดราคาเชิญค่ะมีไหมคะ 36,000 ราคานี้ค่ะ 36,000 บาทไม่รับผ่านคันที่ 1ฝากราคาเสนอราคาเชิญค่ะมีไหมคะ 36,000 บาทไม่รับผ่านคันที่ 2 เปลี่ยนใจเชิญได้เลยนะ 36,000 บาทไม่รับผ่านคันที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะสุดท้าย 39ค่ะ Isuzu D-Max จดทะเบียน 2016เครื่องยนต์ 1,940 manual ป้ายทะเบียนค่ะ4ทบเท่ากไก่ค่ะ 7348หมดประสิทธิ์วันที่ 18 เมษายน2518ประมูลภาพรถจอดสต็อกปราจีนบุรีนะลูกค้ารถซากขายตามสภาพแอร์แบ็กแตกค่าบริการอื่น100 บาท VAT 7% เปิดประมูลคันนี้ 80,000 บาทขายเลย 80,000 ราคานี้รับได้เปิดราคาเชิญค่ะมีไหมคะ
VAT 7% เปิดประมูลคันนี้ 80,000
มีท่านไหนสนใจไหมหนึ่งท่านขอบคุณมากราคาซื้อต่อเชิญค่ะ 80,000 บาท 82,000 ราคาเปลี่ยน right bid ค่ะราคาซื้อต่อเชิญค่ะ 82,000 ราคาที่ right bid 84,000 ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 84,000 ราคาเปลี่ยน right bid ลูกค้าซื้อต่อเชิญคิงนะคะ 84,000 บาทนับหนึ่ง right bid ค่ะซื้อต่อเชิญนะ 86,000 ราคาเปลี่ยน right bid ค่ะราคาซื้อต่อคลิกได้เลยค่ะ 86,000 บาทนับ2 right bid ซื้อต่อเชิญได้เลยค่ะจะขายแล้วนะซื้อต่อเชิญคลิก 88,000 ราคาสู้ค่ะ 88,000 บาทนับหนึ่ง right bid 88,000 บาทนับ2 right bid มีอีกไหมคะขอขายให้ 90,000 บาทราคาเปลี่ยน right bid 90,000 บาทนับ1 right bid 90,000 บาท 92,000 ราคาสู้ 92,000 บาทนับ1 right bid 92,000 บาทนับ2 right bid จะขายแล้วนะคะสู้ต่อเชิญนะคะ 94,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ 94,000 บาทนับ1 right bid 94,000 บาทนับ2 right bid 96,000 ราคาสู้มาค่ะ 96,000 บาทนับ1 right bid 96,000 บาทนับ2 right bid มีสู้อีกไหมราคาสู้ต่อเชิญนะคะ 96,000 บาทราคาอยู่ที่ right bid 98,000 ราคาสู้ 98,000 บาทนับ1 right bid 98,000 บาทนับ2 right bid 100,000 บาท right bid สู้ค่ะ 100,000 บาทนับ1 right bid 100,000 บาทนับ2 right bid 100,000 บาทราคา right bid นับ3ขายค่ะขายที่ราคา 100,000 บาทนะคะ 100,000 บาทกับลูกค้า bid หมายเลข I0049 ลูกค้า bid หมายเลข I0049 ประมูลจบที่ราคา 100,000 บาทไทยดีด้วยค่ะ หาเลนที่ 5 เข้าร่วมประมูลครบทุกคันแล้วนะคะลูกค้าในระหว่างนี้ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจรถที่เข้าร่วมประมูลไม่จบประมูลสามารถโทรแจ้ง 021192299 ต่อ 205 หรือ 210 ค่ะเดี๋ยวต่อไปจะประมูลเลนที่ 6 นะคะ ในเวลา 11:25 น.นะคะ ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการประมูลเลนที่ 6 กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่สนามการประมูลกับบริษัท Apple Auto Auction Thailand จำกัดค่ะก่อนที่จะเริ่มทำการประมูล ดิฉันขอชี้แจงเงื่อนไขในการประมูลให้ลูกค้าทุกท่านทราบก่อนเลยนะคะ การประมูลของเราลูกค้าต้องทำการลงทะเบียนค่ะ โดยวางเงินมัดจำป้ายหมายเลขประมูลกรณีประมูลหน้าร้านลูกค้าต้องวางเงินมัดจำ20,000 บาท กรณีประมูลออนไลน์ลูกค้าต้องวางเงินมัดจำ50,000 บาทโดยเป็นเงินโอนเท่านั้น หากลูกค้าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถทำฝาราคาแบบ proxy bidding ได้ก่อนเริ่มการประมูล1ชั่วโมงค่ะ เอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนสำเนาบัตรประชาชนกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดา และกรณีที่เป็นนิติบุคคลค่ะท่านต้องใช้หนังสือรับรองบริษัทค่ะยื่นณจุดลงทะเบียน เมื่อท่านได้ป้ายหมายเลขประมูลแล้วนะคะ ท่านสามารถประมูลรถกี่คันก็ได้ค่ะ ยก1ครั้งหรือคลิก1ครั้งราคาจะปรับขึ้นครั้งละ 2,000 บาท และถ้าหากรถมีราคาเกิน1ล้านบาทขึ้นไปราคาจะปรับขึ้นครั้งละ 10,000 บาทค่ะสำหรับผู้ประมูลที่ให้ราคาสูงที่สุดค่ะจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการซื้อรถคันดังกล่าวไปค่ะ และในการชำระเงินค่ะท่านชำระครบ 100% เต็มในวันนี้หากลูกค้า ให้ราคาสูงสุดนะคะลูกค้าได้ซื้อรถคันดังกล่าวไปค่ะจ่ายครบ 100% ลูกค้าสามารถนำรถกลับบ้านได้เลยหากชำระเป็นบางส่วนเล่มส่งตามไปทีหลังนะคะหากชำระเป็นบางส่วนลูกค้าต้องมัดจำขั้นต่ำ 10% ของราคารถยนต์ที่ท่านประมูลได้ รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในการประมูลไม่ว่าจะเป็นค่าขนย้ายค่าทำกุญแจและค่าบริการอื่นๆท่านต้องชำระส่วนที่เหลือ 90% ภายใน 3 วันทำการนับจากวันที่ท่านประมูลได้ท่านจึงสามารถนำรถออกจากพื้นที่ของเราได้ค่ะเมื่อลูกค้าประมูลรถได้ไปลูกค้าต้องรีบนำรถไปโอนให้กรมขนส่งทางบกภายในเวลา 60 วันก่อนทำการซ่อมแซมตัวรถเพราะถ้าหากเกิดกรณีไม่ผ่านขึ้นมาเรารับคืนแค่เฉพาะค่าตัวรถเท่านั้นค่าใช้จ่ายต่างๆของเราไม่รับผิดชอบให้รวมถึงไม่รับคืนทุกกรณีหากลูกค้าโอนเกินกำหนด 60 วันในกรณีที่มีการยกป้ายผิดพลาดหรือมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อเจ้าของรถหรือเปลี่ยนแปลงสัญญาทางการขายทางบริษัทมีการคิดค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว 20,000 บาทต่อหนึ่งรายการโฆษกข้อขายแล้วจะมีการคิดค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนแปลงทันทีและผู้ประมูลได้มีหน้าที่ตรวจสอบสภาพรถสำเนารถหน้า 16-18 ด้วยตัวของลูกค้าเองเพราะถ้าหากโฆษกข้อขายแล้วเกิดความผิดพลาดหรือความเสียหายไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากตัวรถหรือความผิดพลาดที่เกิดจากแคตตาล็อกของลูกค้าทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่รับผิดชอบในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นรวมถึงไม่รับคืนทุกกรณีค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่ท่านจะประมูลรถยนต์ของท่านท่านต้องตรวจสอบสภาพรถได้ตัวของท่านเองก่อนการประมูลทุกครั้งเราไม่การันตีในส่วนของเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบไฟฟ้าไม่การันตีในส่วนของเลขไมล์และการจัดไฟแนนซ์วันหมดภาษีค่ะยืนยันตามสำเนาเป็นหลักค่ะไหนภาษีขาดเกิน3ปีถือว่าลูกค้าต้องดำเนินการจดไปใหม่เองค่าภาษีคงค้างผู้ซื้อเป็นผู้รับผิดชอบถึงแม้จะไม่ระบุในช่องหมายเหตุก็ตามค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มการประมูลในเลนที่ 6 กันเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้วันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2568 สถานที่ประมูลติวานนท์จังหวัดปทุมธานีในเลนที่ 6 รถเข้าร่วมประมูลทั้งหมด 63 คันค่ะเลนรถบรรทุกนะก่อนเริ่มการประมูลนะคะดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวสวัสดีค่ะดิฉันชินานางนนท์สำเนียงนะคะเป็นผู้ดำเนินการประมูลในครั้งนี้ลำดับแจ้งถอนการประมูลไปก่อนแล้วนะคะคือลำดับที่ 48 นะคะแจ้งถอนการประมูลนะ มาค่ะเรามาเริ่มลำดับที่ 1 กันเลยค่ะลำดับที่ 1 คันนี้ค่ะ Isuzu NKR ค่ะปีจดทะเบียน 2008 เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีกันมานวลป้ายทะเบียนมไม้พพาน 1494 หมดภาษีวันที่ 11 ธันวาคม 2566 รถได้รับความเสียหายจากน้ำแชสซีเป็นสนิมขายตามสภาพเบรกหมดจมรถเคยป้ายเหลืองนะคะทะเบียนเคยระงับใช้ผู้ซื้อต้องโอนภายใน 60 วันค่าประจำทะเบียน 5,000 บาทชำระเงินสดค่าบริการอื่น 100 บาทค่ะแวต 7% ประมูล 150,000 บาทขายเลย 150,000 ราคานี้รับได้เปิดราคาเชิญค่ะมีไหมคะ 150,000 บาทค่ะ 150,000 บาทไม่รับผ่านครั้งที่ 1ฝากราคาเสนอราคาเชิญได้ค่ะมีไหมคะ 150,000 บาทไม่รับผ่านครั้งที่ 2มีไหมรับได้เปิดราคาเชิญค่ะมีไหมคะ 150,000 บาทลูกค้าไม่มีฝากไม่มีเสนอมานะนับผ่านครั้งที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะลำดับที่ 2 Isuzu NLR ค่ะเป็นจดทะเบียน 2015 เครื่องยนต์ 130 แรงม้าค่ะ เกียร์แมนนวลป้ายทะเบียนค่ะ 861608หมดภาษีวันที่ 30 กันยายน2518 เปลี่ยนสีมาลงเล่มแล้วค่ะใบคู่มือทะเบียนใหม่นะคะ เล่มทะเบียนเดิมเต็ม ทะเบียนเคยระงับใช้ ผู้ซื้อดำเนินการภายใน60 วัน ค่ามัดจำเล่มทะเบียน 5,000 บาทชำระเงินสด ค่าบริการอื่น 100 บาท เปิดประมูลคันนี้ค่ะ 484,000 บาท ราคานี้ขายให้ แวต 7%ด้วยนะคันนี้ รับได้เปิดราคาเชิญค่ะ 484,000 ราคานี้ มีรับไหมคะ 484,000 484,000 บาทไม่รับผ่านครั้งที่ 1 ค่ะ ฝากราคาเสนอราคาเชิญได้ 484,000 บาทไม่รับผ่านครั้งที่ 2 มีไหม 484,000 บาทไม่รับผ่านครั้งที่ 3 ค่ะ ต่อไปลำดับที่ 3 ค่ะ Isuzu NLR ค่ะเป็นจดทะเบียน 2016 130 แรงม้าเกียร์แมนนวลป้ายทะเบียนค่ะ1เท่าวแหวนค่ะ 8736หมดภาษีวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 รถขับเคลื่อนไม่ได้ขายตามสภาพผู้ซื้อดำเนินการโอนภายใน 60 วันค่ามัดจำเล่มทะเบียน 5,000 บาทชำระเงินสด ค่าบริการอื่น 100 บาทแวต 7% 200,000 บาท ราคานี้ขายเลย รับได้เปิดราคาเชิญค่ะ มีไหมคะ 200,000 มีไหมมีรับไม่สนใจไหม200,000 บาทไม่รับผ่านครั้งที่ 1 ค่ะ ฝากราคาเสนอราคาเชิญได้ไหวเท่าไหร่สามารถแจ้งได้ 200,000 บาทหากลูกค้าไม่รับนับผ่านครั้งที่ 2 มีไหมคะ มีรับไหมราคานี้ 200,000 บาทหากลูกค้าไม่เปลี่ยนใจรับไปต้องขออนุญาตนับผ่านครั้งที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะลำดับที่ 4 คันนี้ค่ะ Isuzu NMR ค่ะปีจดทะเบียน 2020 130 แรงม้าเกียร์แมนนวลทะเบียนค่ะ 703430เมื่อภาษีวันที่ 30 มิถุนายน 2518 ผู้ซื้อดำเนินการโอนภายใน60วันค่ามัดจำเล่มทะเบียน 5,000 บาทชำระเงินสดค่าบริการ 100 บาทแวต 7% เปิดประมูลคันนี้ค่ะ 785,000 บาทขาย 785 ราคานี้ขายให้รับได้เปิดราคาเชิญค่ะเกรด3คันนี้ได้ไปรับเลยไหมคะ 785,000 ราคานี้ 785,000 บาทไม่รับผ่านครั้งที่ 1 ค่ะฝากราคาเสนอราคาเชิญได้ไหวเท่าไหร่สามารถแจ้งได้ 785,000 บาทไม่รับผ่านครั้งที่ 2 มีไหมคะเสนอราคาลูกค้าฝากได้นะคะ 785,000 บาทหากลูกค้าไม่เปลี่ยนใจรับไปนับผ่านครั้งที่ 3 ค่ะ ต่อไปเชิญค่ะลำดับที่ 5 Isuzu FR ปีจดทะเบียน 2020 เครื่องยนต์190 แรงม้าเกียร์แมนนวลป้ายทะเบียนค่ะ 707961หมดภาษีวันที่ 31 มีนาคม 2568 ไม่มีเบาะโดยสารนะคะ ผู้ซื้อต้องดำเนินการโอน ภายใน 60 วันค่ามัดจำเล่มทะเบียน 5,000 บาทชำระเงินสดค่าบริการ 100 บาทแวต 7% 610,000 บาทราคานี้ขายให้ 610,000 ราคานี้ลูกค้ามีสนใจบ้างไหมคะ 610,000 บาทไม่รับผ่านครั้งที่ 1 610,000 บาทไม่รับผ่านครั้งที่ 2 610,000 บาทลูกค้าไม่เสนอราคาฝากราคามาเลยนะคะ ต้องขออนุญาตนับผ่านครั้งที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะลำดับที่ 5ลำดับที่ 6 ค่ะ 6 คันนี้ค่ะฮีโน่ค่ะ FC9 ปีจดทะเบียน 2010 145 แรงม้าเกียร์แมนนวลป้ายทะเบียนค่ะ 99 2321หมดภาษีวันที่ 31 มีนาคม 2519 ประมูลภาพรถจอด ที่บริษัท เดอะเบลนะลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ เอกชัยบางบอนนะคะ ติดต่อคุณก้านะคะ เบอร์ตามแคตตาล็อกนะคะ ขับเคลื่อนไม่ได้ขายตามสภาพสีไม่ตรงไม่มีใบเปลี่ยนไม่รับผิดชอบการโอน ทุกกรณีแจ้งเลิกใช้รถ ตามม79ค่ะค่าขนย้าย 1,500 บาทค่าบริการอื่น100 บาทบัตร7%ประมูล 280,000 บาทราคานี้ 280,000 บาทราคานี้ขายให้รับได้เปิดราคาเชิญเลยค่ะมีไหมคะ 280,000 บาทไม่รับ 1 ท่านขอบคุณมากราคาสู้ต่อเชิญค่ะ 282,000 ราคาเปลี่ยนที่ไลฟ์บิดค่ะ284ไลฟ์บิด 284,000 ราคาเปลี่ยนลูกค้าสู้ต่อเชิญนะคะ 286,000 ราคาเปลี่ยนที่ไลฟ์บิดลูกค้าสู้ต่อเชิญค่ะ VAT 7%นะลูกค้าสู้ต่อเชิญคลิก288 290ไลฟ์บิด 292,000 294 296 300,000 บาท 304,000 308,000 310 312ไลฟ์บิด 312,000 ราคาเปลี่ยน 312,000 บาทนับ1ไลฟ์บิด 312,000 บาทนับ2ไลฟ์บิดสู้อีกไหมลูกค้า314ไลฟ์บิด 314,000 บาท 316 318ไลฟ์บิด 318,000 บาทนับ1 320ไลฟ์บิดแล้วค่ะ 320,000 บาทนับ1 320,000 บาทนับ2 320,000 บาทไลฟ์บิด322 324 326 328ไลฟ์บิด 328,000 ราคาเปลี่ยน 328,000 บาทนับ1ไลฟ์บิดสู้ต่อเชิญได้เลยค่ะ 328,000 บาทนับ2ไลฟ์บิดมีไหมคะไม่สู้ต่อไหม330 332ไลฟ์บิดลูกค้าสู้ต่อเชิญนะคะ มีไหม332,000 บาทนับ1ไลฟ์บิด 332,000 บาทนับ2ไลฟ์บิดมีสู้อีกไหมสู้ต่อเชิญได้334,336ไลฟ์บิดแล้วค่ะ 336,000 ราคาเปลี่ยน 336,000 บาทนับ1ไลฟ์บิด 336,000 บาทนับ2ไลฟ์บิดมีสู้อีกไหมสู้ต่อเชิญนะคะ 336,000 บาทราคาอยู่ที่ไลฟ์บิด338 340 42ไลฟ์บิด 342,000 บาทนับ1 342,000 บาทนับ2 342,000 บาทไลฟ์บิด344 346ไลฟ์บิดแล้วค่ะ 346,000 ราคาเปลี่ยน 346,000 บาทนับ1 346,000 บาทนับ2มีสู้อีกไหมลูกค้าสู้ต่อเชิญเลยนะคะ348ไลฟ์บิด 348,000 บาทนับ1 350ไลฟ์บิด 350,000 บาทนับ1 350,000 บาทนับ2 350,000 บาทไลฟ์บิด352 354ไลฟ์บิด 354,000 บาทนับ1 354,000 บาทนับ2 354,000 บาทไลฟ์บิด356ไลฟ์บิดแล้วค่ะ 356,000 บาทนับ1 356,000 บาทนับ2 356,000 บาท358ไลฟ์บิด 358,000 บาทนับ1 358,000 บาทนับ2 358,000 บาทไลฟ์บิด360ไลฟ์บิด362 362,000 บาทนับ1 362,000 บาทนับ2 362,000 บาทไลฟ์บิด364 364,000 บาทนับ1 364,000 บาทนับ2 364,000 บาทไลฟ์บิด366ไลฟ์บิด 366,000 บาทนับ1 366,000 บาทนับ2 366,000 บาทไลฟ์บิด 368 368,000 บาทนับ1 368,000 บาทนับ2 368,000 บาท370 ไลบิด 370,000 บาทนับ1 370,000 บาทนับ2 370,000 บาทไลบิด372 372,000 บาทนับ1 372,000 บาทนับ2 372,000 บาทไลบิด374 374,000 บาทนับ1 374,000 บาทนับ2 374,000 บาทไลบิด376 376,000 บาทนับ1 376,000 บาทนับ2 376,000 บาทไลบิด378 378,000 บาทนับ1 378,000 บาทนับ2 378,000 บาทที่ไลบิด380ไลบิด382,000ราคาเปลี่ยน 382,000 บาทนับ1 382,000 บาทนับ2 382,000 บาทไลบิด384ไลบิด384,000 บาทนับ1 384,000 บาท386ไลบิด386,000 บาทนับ1 386,000 บาทนับ2 386,000 บาทที่ไลบิดนะคะ388 388,000 บาทนับ1 388,000 บาทนับ2คลิกเลยนะคะ390ไลบิด390,000 บาทนับ1 390,000 บาทนับ2คลิกอีกไหมคะ392ไลบิด392,000 บาทนับ1 392,000 บาทนับ2 394ที่ไลบิด394,000 บาทนับ1 394,000 บาทนับ2 396,000ราคาเปลี่ยน398ที่ไลบิด398,000 บาทนับ1 398,000 บาทนับ2 398,000 บาทที่ไลบิดค่ะ400,000 บาท 402,000 ราคาสู้ 402,000 บาทนับ1 402,000 บาทนับ2 402,000 บาทไลบิด404,000ราคาเปลี่ยน 404,000 บาทนับ1 404,000 บาทนับ2 404,000 บาทไลบิด406,000 406,000 บาทนับ1 406,000 บาทนับ2 406,000 บาทไลบิด408,000ราคาเปลี่ยน 48,000 บาทนับ1 48,000 บาทนับ2 410ไลบิด410,000 บาทนับ1 410,000 บาทนับ2 410,000 บาทไลบิด412ไลบิด412,000 บาทนับ1 412,000 บาทนับ2 414ไลบิด414,000 บาทนับ1 414,000 บาทนับ2 414,000 บาทไลบิดนับ3ขายค่ะขายที่ราคา 414,000 บาทกับลูกค้าบิดหมายเลข I0201 ลูกค้าบิดหมายเลข I0201 ประมูลจบที่ราคา 414,000 บาทค่ะยินดีด้วยนะคะต่อไปเชิญ ลำดับที่ 7 นะคะ Isuzu FRR ไปจดทะเบียน 2022 210 แรงม้า เกียร์แมนนวล ป้ายทะเบียน 837519 หมดภาษีวันที่ 31 มีนาคม 2519 ผู้ซื้อดำเนินการโอนภายใน 90 วันหากเกินกำหนดไม่รับผิดชอบ หากเกินกำหนดนะคะ มีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าดำเนินของใหม่ 500 บาทต่อ 1 ฉบับ กรณีรถติดอายัดในเรื่องของจราจร ผู้ซื้อรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกกรณี ค่าบริการอื่น 100 บาท แวต 7% เปิดประมูล 550,000 บาทขาย 550,000 ราคานี้รับได้เปิดราคาเชิญค่ะ คลิกมาเลยค่ะ 1 ท่านขอบคุณมากราคาสู้ต่อเชิญค่ะ 550,000 ราคาเปิดแล้ว 552 554 ไรบิด 554,000 ราคาเปลี่ยน 560 ไรบิดแล้วค่ะ 562 ไรบิด 566 ไรบิด สู้ต่อเชิญคลิก 566,000 ราคาเปลี่ยน 566,000 บาท 570 ที่ไลบิดค่ะ 572,000 ราคาเปลี่ยน 572,000 บาทนับ1ไรบิด 574 576 ไรบิด 576,000 ราคาเปลี่ยน 576,000 บาทนับ1ไรบิด 576,000 บาท 578 ที่ไลบิด 578,000 บาทนับ1ไรบิด 578,000 บาทนับ2ไรบิด 580 ไรบิด 582,000 ราคาเปลี่ยน 582,000 บาทนับ1 582,000 บาทนับ2 584 ไรบิด 586,000 ราคาเปลี่ยน 586,000 บาทนับ1 586,000 บาทนับ2 588 ไรบิด 588,000 บาทนับ1 590 ไรบิด 590,000 บาทนับ1 590,000 บาทนับ2 592,000 ราคาเปลี่ยน 592,000 บาทนับ1 594,000 ราคาเปลี่ยน 594,000 บาทนับ1 596 ไรบิด 596,000 บาทนับ1 596,000 บาทนับ2 598 ไรบิด 598,000 บาทนับ1 598,000 บาท 600,000 บาทไรบิด 600,000 บาทนับ1 600,000 บาทนับ2 602,000 ราคาสู้ 602,000 บาท 604,000 ไรบิด 604,000 บาทนับ1ไรบิด 606,000 ราคาเปลี่ยน 606,000 บาท 608,000 ไรบิด 608,000 บาทนับ1 608,000 บาทนับ2 610 ไรบิด 612,000 ราคาเปลี่ยน 612,000 บาทนับ1 612,000 บาทนับ2 614 ไรบิด 614,000 บาทนับ1 616,000 ราคาเปลี่ยน 616,000 บาทนับ1 616,000 บาทนับ2 618 620 620,000 บาทนับ1 620,000 บาทนับ2 622 622,000 บาทนับ1 624 626,000 ราคาเปลี่ยน 626,000 บาทนับ1 628,000 ราคาเปลี่ยน 630,000 บาทราคาเปลี่ยน 632,000 ราคาสู้ 632,000 บาทนับ1 632,000 บาทนับ2 634 636 ไร้บิด 636,000 638 638,000 นับ 1 640,000 บาทราคาเปลี่ยน 640,000 บาทนับ 1 640,000 บาทนับ 2 642,000 ราคาสู้ 644,000 ราคาเปลี่ยน 644,000 บาทนับ 1 644,000 บาทนับ 2 644,000 บาทที่ไลบิด 646 648 ไร้บิด 650 ไร้บิด 650,000 บาทนับ 1 652,000 ราคาเปลี่ยน 652,000 บาทนับ 1 652,000 บาทนับ 2 654,000 ราคาเปลี่ยน 654,000 บาทนับ 1 656 658 ไร้บิด 658,000 บาทนับ 1 658,000 บาท 660 ไร้บิด 660,000 บาทนับ 1 660,000 บาทนับ 2 660,000 บาทไร้บิด 662 662,000 บาทนับ 1 664,000 ราคาเปลี่ยน 664,000 บาทนับ 1 664,000 บาทนับ 2 664,000 บาทไร้บิด 666 666,000 บาทนับ 1 668,000 ราคาเปลี่ยน 668,000 บาทนับ 1 668,000 บาทนับ 2 668,000 บาท 670 ไร้บิด 670,000 บาทนับ 1 670,000 บาทนับ 2 672,000 ราคาเปลี่ยน 672,000 บาทนับ 1 672,000 บาทนับ 2 672,000 บาทที่ไลบิด 674 674,000 บาทนับ 1 674,000 บาทนับ 2 676 678 ไลบิด 680,000 บาทราคาเปลี่ยน 680,000 บาทนับ 1 680,000 บาทนับ 2 สู้อีกไหมคะ 680,000 บาทราคาอยู่ที่ไลบิดนะคะ 682 สู้มา 682,000 บาทนับ 1 684 684,000 บาทนับ 1 684,000 บาทนับ 2 มีสู้อีกไหมคะ 686,000 ราคาเปลี่ยน 686,000 บาทนับ 1 688 ราคาสู้ 688,000 บาทนับ 1 688,000 บาทนับ 2 688,000 บาทอยู่ที่ไลบิด 690 ราคาเปลี่ยน 690,000 บาทนับ 1 690,000 บาทนับ 2 692 ราคาสู้ 692,000 บาทนับ 1 692,000 บาทนับ 2 คลิกอีกไหมคะ 694 ไลบิด 694,000 บาทนับ 1 694,000 บาทนับ 2 696 696,000 บาทนับ 1 696,000 บาทนับ 2 698,000 ราคาเปลี่ยน 698,000 บาทนับ 1 698,000 บาทนับ 2 698,000 บาทราคาอยู่ที่ไลบิด นับ 700,000 บาท ขอบคุณค่ะ 700,000 บาท right bid แล้วนะคะ 700,000 บาทนับ1 right bid 700,000 บาทนับ2 right bid คลิกอีกไหมคะ จะขายแล้วนะ 700,000 บาทราคา right bid นะคะ นับ 3 ขายค่ะ ขายที่ราคา 700,000 บาท ลูกค้า bid หมายเลข I0023 ลูกค้า bid หมายเลข I0023 ประมูลจบที่ราคา 700,000 บาทนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ต่อไปค่ะลำดับที่ 8 Hino FC9 ค่ะไปจดทะเบียน 2010 145 แรงม้ากิมันนวดป้ายทะเบียนค่ะ 992320หมดภาษีวันที่ 31 มีนาคม